เค้กสวยจังเลย ฉันพร้อมเลือกของตกแต่งให้ตัวเองแล้วล่ะ โอ้โหเยลลี่หนอนเจ๋งไปเลย ดูนี่สิมีเยอะแค่ไหน เอาล่ะตาเธอหมุนวงล้อแล้ว ฉันกลัวว่าฉันจะได้อะไรที่น้อยกว่า ฉันรู้อยู่แล้ว หนอนจริงๆน่าขยะแขยงจังเลย เอ้ยน่าเกลียดน่ากลัวฉันไม่อยากใส่มันลงไปบนเค้กของฉันนะมันมีอะไรที่เธอทำได้แล้วเธอต้องทำตามกฎนะไม่ว่าชอบหรือไม่ก็ตามฉันหลับตาไว้จะได้มองไม่เห็นมัน แม่จ๋าพวกมันขยับได้แย่ที่สุดเลย ทำไมน้อยจังล่ะต้องใส่ลงไปให้หมดเลยนะ ฉันไม่คิดว่าเธอใจร้ายขนาดนี้ เรานึกว่าเราเป็นเพื่อนกัน ก็ใช่แต่ฉันไม่ใช่เป็นคนคิดกติกาเพราะงั้นมันไม่ใช่ความผิดของฉัน ฉันไม่เอาสิ่งนี้เข้าปากหนอนโยเยะ งานนี้ฉันไม่รอดแน่ น่าขยะแขยงต้องรีบกินเค้กส่วนที่ไม่ตกแต่งให้หมด โอ้ยยังน่าขยะแขยงอยู่ดีแต่ไปด้วยรสชาติของหนอน ฉันรู้สึกเหมือนว่ามันกำลังคลานอยู่บนหน้าของฉันไม่นะไม่ใช่ตรงนี้ มีในหูด้วย มันกระดึบเข้ามาในผมฉันนะ มันเลยจะจบสักทีเรื่องนี้ ระวังหน่อยได้ไหมมีหนอนปลิวมาที่ฉันด้วยนะ เขายังช่วยเธอกินหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่เยลลี่หนอนของฉัน ตกแต่งแบบนี้ดีมากๆเลย มั่นใจว่ามันไม่เพียงทำให้เค้กของฉันดูดีเท่านั้นแต่ยังทำให้อร่อยยิ่งขึ้นด้วยดูสิมันน่ารักแค่ไหน น่าทึ่งจริงๆและก็อร่อยอย่างที่เธอนึกไม่ออกเลย ฉันพร้อมกินเค้กทั้งหมดในครั้งเดียว ฉันนึกไม่ออกเลยว่าอาจจะจับคู่ได้ลงตัวเท่านี้ เค้กให้ฉันกินบ้างได้ไหม อย่างน้อยก็สักชิ้นนะ ได้โปรด
Could you please?
เธอบ่นอะไรเนี่ยไม่ต้องฝันเลย ฉันไม่ได้หวังจะได้คำตอบอื่นอยู่แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันสอนบทเรียนให้เธอเองเพื่อนรัก นั่นมันอะไรนะผู้บุกรุก ฉันต้องปกป้องเค้กของฉันให้ถึงที่สุด มาดูกันว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันป้องกัน ตาเธอป้องกันแล้วฉันโจมตีบ้าง โจมตีรุนแรงมากเธอเก่งจริงๆฉันทำทุกอย่างได้เพื่อเค้ก ฉันแพ้แล้วฉันไม่ลองเค้กเลย ฉันจะจำเรื่องนี้ไว้ แต่ว่าฉันมีแผนใหม่แล้ว นี่ทำอะไรนะมิล่ะ เป็นไงล่ะนี่เค้กทั้งหมดก็เป็นของเธอแล้ว ก็สุดยอดไปเลย สกปรกจริง ฉันพร้อมหมุนวงล้อก่อนอีกครั้งหนึ่ง ฉันกำลังจะปลิวแล้วไหมนะ ลมแรงมาก ไม่จริงอะ มันคือพริกอะ ในที่สุดได้ของได้แย่ไม่ใช่ของหวานแล้ว มาดูกันว่าเธอจัดการเรื่องนี้ได้ยังไง ฉันแน่ใจว่าครั้งนี้โชคจะเข้าข้างฉัน เธอได้เยลลี่ลูกตา นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ทำไมล่ะนี่แหละยุติธรรม วงล้อแห่งโชคชะตาตัดสินแล้ว ดูสิเยลลี่ลูกตามันดูดีมากบนเค้ก โอ้พระเจ้าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวที่สุดเลยฉันจะจำเค้กก้อนนี้ตลอดไป ฉันก็อยากลองเหมือนกัน อะไรอะ เมื่อกี้เธอยังไม่แบ่งฉันเลยนะฉันก็ไม่แบ่งเธอเหมือนกัน ยายบ้าเธอเกือบทำฉันเจ็บแน่ ทีนี้ฉันได้ไม่พยายามกินเค้กของฉันอีกไง แล้วทำไมฉันต้องใช้ส้อมด้วย ฉันจะกินด้วยมือและมันยิ่งอร่อยยิ่งกว่าเดิม นอกจากนี้ยังเข้าปากได้มากขึ้นด้วย ฉันจินตนาการได้เลยมันต้องอร่อยขนาดไหน ไม่ใช่เค้กแต่เป็นความฝันอันแสนหวานเธอพูดถูกแล้วแต่มีข้อเสียข้อนึงมันหมดเร็วเกินไป ตอนนี้เหลือแค่เยลลี่ลูกตาหนึ่งลูก โยนเข้าปากไปเลยเป็นไงล่ะ เอาไม่นะฉันพลาด ไม่เข้าใจมันเกิดขึ้นได้ยังไง ของขวัญจากสวรรค์ ในที่สุดก็ได้ลองเยลลี่ลูกตาแล้ว และตอนนี้กินเค้กกับพริกของเธอซะ ขอบคุณที่ช่วยเตือนนะ เอาล่ะมาเริ่มจากตกแต่งก่อน มันก็ออกมาไม่เลว ดูสิสีเข้ากันมากๆเลย นี่มาดูกันว่าเค้กของเราจะมีรสชาติยังไง จะกินไม่มีพริกจะดีกว่านี้ ดูเหมือนจะหนีไม่พ้นคงต้องลอง ฉันสัมผัสได้ถึงความเผ็ดแล้ว ไม่ฉันไม่ชอบพริกเลย นี่ทำไมน้อยจังล่ะหยิบไปหลายชิ้นพร้อมกันไปเลยสิ เดี๋ยวเธอจะได้เห็นนะมันต้องเกิดเรื่องเลวร้ายแน่ อย่ามาดราม่านะรีบๆกินให้หมดเลย หมดแล้วหวังว่าตอนนี้จะมีความสุขนะ โอ้ไม่นะดูเหมือนจะมีไฟออกมา แม่จ๋าฉันกำลังลุกเป็นไฟ ดูเหมือนว่าฉันทำเกินไปแล้วฉันไม่ได้บังคับว่าเธอกินพริกให้หมดเลยแป๊บนึงนะแคทเอาน้ำไป โอ้ยเขายังชั่วขอบคุณนะ ถึงตาฉันหมุนวงล้อก่อนบ้าง กระบองเพชรต้องอย่างนี้สิ มันเต็มไปด้วยหนามจะกินได้ยังไงอะเดี๋ยวก่อนนะฉันว่ามีข้อผิดพลาด วงล้ออยู่ที่มันฝรั่งทอดนะ โอเคโอเคกองไม่สำเร็จ ใช่แล้วเธอหลอกฉันไม่ได้หรอก ทีนี้ฉันจะหมุนวงล้อบ้างสัญชาตญาณบอกฉันว่าต้องได้ของอร่อยแน่ๆ หมากฝรั่ง สัญชาตญาณของฉันไม่เคยทำฉันผิดหวัง อะไรกันเนี่ยมีหลากหลายมาก แบ่งให้ฉันสักอันก็ยังได้เลยนะ ฉันไม่ได้อยากแบ่งไง ฉันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง คิดว่าเราทุกสิ่งเข้าด้วยกันมันออกมาสวยงามแล้วก็สดใสมากๆโอ้กลิ่นก็หอมสุดๆฉันอดใจไม่ไหวที่จะกินมันเลยนะเนี่ย มันดูสุดยอดไปเลยฉันอยากมีเค้กแบบนั้นบ้างจัง ไม่จำเป็นต้องใช้หมากฝรั่งให้หมดหรอกนะเราสามารถกินแบบนี้ก็ได้ ใช่เธอพูดถูกแล้ว ดูนี่สิ ฉันมีหัวใจ ว้าว น่ารักจังเลยอะ ฉันคิดว่ามันทำให้องค์ประกอบทั้งหมดดูสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น นี่มันอัจฉริยะเธอเป็นนักตกแต่งที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณนะ ในที่สุดช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดก็มาถึงแล้ว มาลองสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาดีกว่า ไม่ต้องสงสัยเลยมันต้องอร่อยมากๆนะ ใช่แล้ว เธอพูดถูก100%ฉันจะไม่หยุดจนกว่าจะกินหมดด้วย เคสแต่เธอเลอะเทอะมากเลยอะมารยาทในการกินของเธออยู่ที่ไหนเนี่ย ยอมรับมาเถอะว่าเธออิจฉาฉัน โอ้ฉันลืมไปเลยว่าเราสามารถเป่าลูกโป่งหมากฝรั่งได้ด้วย เธอน่าจะพอได้แล้วมั้ง ลูกโป่งทำให้ฉันกลัว มันใหญ่มาก พอกันที ฉันต้องอยู่เรื่องนี้โทษทีนะ เธอทำอะไรลงไปเนี่ยมิล่ะเพราะเธอฉันเลยเต็มไปด้วยหมากฝรั่ง แย่ที่สุด เธอเป็นคนผิดนะ ฉันบอกอยู่ตั้งนานแล้ว โอ้ยกระบองเพชรเต็มไปด้วยหนามอะเจ็บจังเลย ฉันกินไม่ได้จริงๆคิดอะไรสักอย่างสิ ปัญหาของเธอเอง ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะพยายามทำให้มันเป็นจริง กรรไกรใหญ่เกินไปอะฉันต้องการอะไรที่เล็กกว่านี้ นี่ก็ใหญ่เกินไป แต่กรรไกรตัดเล็บนี่สิ พอดีเลย เวลาตัดหนามของกระบองเพชรแล้ว หนามไม่เห็นเข้ากับมันเลยแผนสุดยอดไปเลย ฉลาดมาก ขอบคุณนะ หวังว่าตอนนี้ฉันสามารถกินกระบองเพชรโดยไม่บาดเจ็บได้แล้ว แต่ว่าทำไมนานจัง ฉันง่วงแล้ว นี่ ตื่นดิ เธอทำอะไรลงไปเนี่ยมันเจ็บนะ ตกแต่งเค้กของเธอแล้วกินมาเร็วๆเลย ฉันนึกอะไรได้แล้ว ฉันจะขูดกระบองเพชรลงไป แบบนี้ฉันตกแต่งได้สวยยิ่งกว่าเดิมอีกนะ ดูสิ เป็นชั้นที่เรียบเนียนมาก ฉันทำได้ดีจริงๆ ฉันดีใจกับเธอด้วย เอาล่ะได้เวลาหาคำตอบมีรสชาติยังไงแล้ว กระบองเพชรมีรสขมเล็กน้อย แต่โดยรวมก็ไม่เลวนะ เยี่ยมไปเลย โอ้ฉันได้พิซซ่าเล็กนิดเดียวเอง ส่วนฉันมีขนาดพิซซ่าทั่วไป หอมน่ากิน สาวๆ ดูนี่สิพิซซ่าถาดใหญ่มาก ฉันจะกินยังไงดีนะ งั้นก็มาเริ่มกันเลย ใช่ ฉันสามารถจัดการกับพิซซ่าได้เร็วมากเลย แถมฉันจะไม่เลอะด้วยนะ พิซซ่าขนาดกัดแค่คำสองคำก็หมดแล้ว หมดแล้วล่ะ เอาเลย โอ้ใช่ ฉันเห็นแล้วว่าเธอนั้นก็ไรออกเลย ตอนนี้ฉันจะตัดมัน แต่ไม่ได้ตัดเป็นสามเหลี่ยมนะ มันน่าเบื่อเกินไป ฉันต้องการตัดพิซซ่าเป็นเกลียว ใครเคยกินแบบนี้บ้าง คอยดูนะ แน่นอนว่าไม่ มันคือวิธีของฉันเอง และนี่คือการกินพิซซ่าที่เร็วมาก ไม่ต้องกินรูปสามเหลี่ยมอีกต่อไปแล้ว ละเห็นไหม พิซซ่าหายไปต่อหน้าต่อตาเลย นันซี่เริ่ม โอ้ ตาฉันแล้วเหรอ ฉันก็มีที่กินของตัวเองเหมือนกันใช้พิซซ่าทุกแผ่นมาซ้อนกันแบบนี้ จากนั้นฉันก็ได้ได้เค้กพิซซ่า พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็สามารถลองและเพลิดเพลินกับรสชาติได้แล้ว สาวๆนี่มันดีมากเลยล่ะแต่ฉันคนเดียวก็ใช้เวลากินนานหน่อยนะ จิวฉันมีไอเดียแล้ว แนนซี่เร็วเข้าเธอทำได้แนนซี่ เธอทำได้แนนซี่อย่ายอมแพ้สู้ๆเร็วเข้าเร็วเข้า ใช่ฉันทำได้ฉันเป็นนักสู้ฉันกินหมดแน่ เย้ฉันทำได้แล้วเย้จิวเธอเก่งมากเลยแนนซี่เธอทำได้ดีมาก โอ้ได้อันน้อยอีกแล้วอ่ะ ส่วนฉันมีจุ๊บจุ๊บอันใหญ่ โอ้ใช่ดูของฉันก่อนสินี่มันใหญ่กว่าอีกนะ จิวเธอกำลังรออะไรอยู่ล่ะ นี่มันจะประจุบหน่อยมากเลย แต่ก็ช่างเถอะ ถึงจะเล็กแต่ก็ยังอร่อยอยู่ดีแหละฉันกินอย่างเร็วที่สุดเลย แนนซี่ดูสิจิวกำลังกินไม้เปล่าล่ะ เน่พวกเธอหัวเราะอะไรกันนะ โอ้หมดแล้วเหรอ เร็วจังเลยฉันเพิ่งเริ่มกินเองนะ งั้นก็แนนซี่ตาเธอแล้วโอ้ฉันเป็นคนต่อไปจะหมดยังไงนะ เจ้าเร็วมากง่ายด้วยโอ้โทษทีนะแอนนี่ฉันไม่ได้ตั้งใจ งั้นก็ถึงไหนแล้วนะ อร่อยจังเลย สงสัยจังว่ามันจะหมดเมื่อไหร่ โอ้ฉันมีไอเดียแล้ว อะไรนะแก้วเหรอ อ๋อใช่แล้วฉันแค่ต้องเพิ่มประกายเล็กน้อย สาวๆมันกำลังจะร้อนขึ้นแล้ว และแน่นอนจะว่าจะอันไหนของฉันกลายเป็นเครื่องดื่มแสนหวาน มาลองกัน จุ๊บๆในรูปของเหลวก็อร่อยกว่าเดิมอีกนะเนี่ย เซ็งจังหมดเร็วมาก แนนซี่ระวังหน่อยสิ นั่งข้างๆเธอเนี่ยเป็นอันตรายต่อชีวิตฉันจริงๆเลย เลิกพูดได้แล้วนะแอนนี่กินจุ๊บๆของเธอดีกว่า จริงด้วยใช่แล้วฉันจะลองเดี๋ยวนี้ โอ้มันหนักมากเลยอะ สาวๆฉันยังไม่ไหวอะช่วยฉันด้วย ดึงดึง โอ้ฉันเหนื่อยแล้วอะถ้ากินแบบใหญ่ๆไม่ได้ หรือจะ โอ้นึกออกแล้วโค้ดของฉัน มาเลยสาวๆระวังนะ ตอนนี้จุ๊บจุ๊บสวยแล้วล่ะ ทุบอีก 2-3 ครั้งมันต้องแตกแน่นอน อีกนิดเดียวจะได้ลองแก่แล้ว โอ้เย่จุ๊บจิ๊บที่แตกแล้วเหมือนคริสตัลเลยไม่มีใครต้านทานเขาของฉันได้ได้เวลาลองแล้ว เอาล่ะ อร่อยมากเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้มากกว่านี้และมากกว่านี้ โอ้เหลืออีกไม่เยอะแล้วล่ะแต่ฉันจะกินให้หมดเลย เอาไม่จริงฉันได้ขวดโค้กเล็กที่สุดในโลกเลยอะ และในที่สุดฉันก็ได้ขนาดทั่วไปแล้ว มันเหมาะกับฉันมากเลย ดูนี่สิมันคือโค้กขวดใหญ่ล่ะ
Yes!
โอ้แนนซี่นั่นขวดงั้นเหรอทำไมเล็กจังเลย อย่าไปฟังแอนนี่นะแกหวานที่สุดในโลกแล้ว และอร่อยที่สุดแน่นอนฉันเชื่อใจ
Yes!
อร่อยจัง ฉันอยากกินมากกว่านี้อะอะไรอะหมดแล้วเหรอ
Okay.
ไม่ต้องห่วงนะแนนซี่ ฉันรับไม้ต่อเอง ตอนนี้ฉันจะลองโคคาโคล่าเจลลี่ มันทั้งหวานและก็อร่อยมากเลย โอ้ใช่ ดีจังเลย จิวน่ากินจังเลย โอ้ยังมีหลุดก้นขวดด้วยอะมันเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดเลยนะ แต่ออกมาไม่ได้นะสิ เออ เอ๊ะ นิ้วของฉันติดอะทำยังไงดีเดี๋ยวฉันช่วยเอง
Okay.
เพื่อนรัก ออกสิ ออก มันไม่ออกอะทำไงดีแนนซี่ ไม่เป็นไรง่ายมาก เราแค่ต้องการน้ำมัน เอานิ้วมาให้ฉัน แล้วฉันจะช่วยเธอเอง แบบนี้แหละ ตอนนี้เธอก็ดึงออกได้แล้ว เห็นไหมง่ายเหมือนปอกกล้วย เจ๋งเลย แอนนี่ลุยต่อเลย ได้เลย เปิด โอ๊ย หนักจังเลยอะทำไมมันถึงหนักขนาดนี้นะ แต่ว่ามันอร่อยสุดๆไปเลย สาวๆไม่ต้องอิจฉานะ แต่มันวิเศษมาก แอนนี่เธอสกปรกไปหมดแล้ว เธอพูดอะไรนะ โอ้ ฉันหวานไปทั้งตัวเลย โอ้อีกแล้วฉันได้เล็กที่สุดอีกแล้ว ส่วนนี้กำลังพอดีกับฉันเลย เย้ สาวๆ ส่วนฉันได้ช็อกโกแลตอันยักษ์ล่ะ ดูสิมันใหญ่แค่ไหน โอ้ นึกออกแล้วสำหรับช็อกโกแลตเล็กๆ ก็ครัวเล็กๆไงล่ะ ฉันต้องกินช็อกโกแลตนี้อย่างพิถีพิถัน ฉันต้องใช้หม้อเล็กๆ แล้วก็วางบนเตา ใส่ช็อกโกแลตจิ๋วลงไปในหม้อเลย แล้วก็อย่าลืมนมจิ๋วด้วย ใส่ลงไปในหม้อด้วย เปิดไฟแล้วก็รอ มันละลายออกมาเป็นช็อกโกแลตร้อนเลยล่ะ จากนั้นก็เทลงในแก้วเล็กๆ โอ้ น่ารักจนไม่กล้าลองเลย แต่ยังไงก็ต้องลอง อร่อยมาก งานเลี้ยงน้ำชาของฉันจบแล้วล่ะใครจะเป็นคนต่อไปล่ะ เอาเลย โอ้ ฉันเอง งั้นก็มาปลดปล่อยช็อกโกแลตจากห่อกันเลย แล้วก็กัด วิธีไหนจะดีไปกว่านี้ล่ะ เอาล่ะ ฉันกินหมดแล้ว มองอะไรกันเหรอ ก็ฉันไม่ได้กินช็อกโกแลตมาตั้งนานแล้วนี่ คิดถึงนะ งั้นก็ ฉันจะกินช็อกโกแลตแท่งนี้ยังไงดีนะ คิดออกแล้ว สาวๆตั้งใจดูนะ เพราะไม่มีกระดาษห่อมันดูสวยกว่าเดิมซะอีก งั้นก็มาเริ่มกันเลย ฉันจะรวบรวมกำลังทั้งหมดที่ฉันมีเพื่อบดขยี้ช็อกโกแลตก้อนนี้เลยล่ะ แนนซี่เธอดูเหมือนเดอะฮักเลย ฉันเป็นคนแข็งแรงนะ งั้นตอนนี้ฉันสร้างบ้านกัน แบบนี้เลย ตอนนี้ออกมาเป็นบ้านช็อกโกแลตงั้นก็ถึงเวลาชิมกันแล้ว โอ้อร่อยจังเลย ฉันมีไอเดียแล้ว ดูสิฉันอยู่ในกระท่อม และหลังคาก็หมดประโยชน์แล้วล่ะ สาวๆอย่ามองฉันแบบนั้นสินี่คือช็อกโกแลตของฉันฉันจะกินให้หมด โอ้กำแพงมันหนักมากเลย แล้วรสชาติจะเป็นยังไงนะ แน่นอนอร่อยอยู่แล้ว เหลือไม่เยอะแล้ว ฉันเกือบจะกินหมดแล้วชิ้นสุดท้าย แล้วก็เรียบร้อย เย้ในที่สุดฉันก็โชคดีแล้วโอริโอยักษ์ของฉัน ว้าวโชคดีจริงๆด้วยแต่เราไม่อะ ฉันได้คุกกี้ที่เล็กที่สุดเลยคงใช้เวลาไม่นานแน่นอน แต่ก่อนอื่นต้องจุ่มนมก่อนตอนนี้ก็ลองได้ โอ้อร่อยจังเลย โอ้ยังมีนมเหลืออยู่ด้วยฉันจะดื่มมันด้วยนะ สาวๆเพื่อความงามของเรา โอ้นมเยอะจริงๆด้วยแต่หยุดไม่ได้แล้วอร่อยจัง มองอะไรเหรอใครต่อละ แนนซี่เร็วเข้าโอ้ใช่แล้ว ตอนนี้ก็ฉัน หอมจังเลย อร่อยมาก แล้วไงต่อกัปตันโอริโอกำลังเดินทางไปแล้วกับชายฝั่งน้ำนม เอาไม่นะกัปตันโอริโอจมหายลงไปในมหาสมุทรน้ำนมแล้วจะหาเธอให้เจอ เน่ โอริโอทำไมมันอยู่ตรงนั้นล่ะ โอ้กัปตันโอริโออยู่นี่แล้ว ยังไงฉันก็จะกินมันอยู่ดี แกไม่สามารถหนีจากฉันได้แนนซี่ที่หิวหาย ฉันกินหมดแล้วจิ๋วเหลือแค่เธอ ใช่แต่นมแก้วเหลือเกินไปไหมอะ
All right, all right, all right.
โอ้มันเป็นไปไม่ได้อะจิ๋วนมมันแก้วเหลือเกินไปไหม ไม่เป็นไรฉันมีไอเดียแล้ว ฉันก็แค่เทนมลงไปบนโอริโอแบบนี้แหละ ตอนนี้ก็ลองได้ โอ้ใช่สดสาวมันอร่อยมากเลยถึงจะไม่มีนมก็เถอะนะส่วนที่อร่อยที่สุดก็อยู่ข้างในไงแอนนี่ถือให้หน่อยสิ โอ้เห็นไหมมันอร่อยจังเลย อ๋อ ขอบคุณนะ ฉันชอบจังเลยโอริโอหยุดตัวเองไม่ได้แล้วล่ะ โอ้ ดูเหมือนจะหมดแล้วล่ะ